ครับ มื้อนี้ครับเพื่อนๆ สิเฮ็ดกับข้าวครับ เฮ็ดปิ้งปลาทูให้เด็กน้อยครับ ปิ้งปลาทูให้เด็กน้อย แล้วก็ของผมนี่สิเป็นย่างหนูครับ ย่างหนูก้อยครับมื้อนี้ จะย่างหนูก้อยกินครับ อันนี้เด็กน้อยมันบ่กินนำครับ ก็เลยปิ้งปลาทู ปิ้งปลาทูให้เด็กน้อยครับ ผู้ใหญ่กินย่างหนูครับผมมื้อนี้ ย่างหนูแล้วก็เอาไปก้อยเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ตูใหญ่ๆ ครับ สุกแล้วครับ สุกแล้ว ย่างต่อครับ อันนี้สุดยอดเลยครับ ใส่เกลือจักหน่อยหนึ่งครับ ปะทาอันย่านก้อยกินบ่เบิดเนาะครับเนาะ กินแค่คนสองคน ก็สิใส่เกลือจักหน่อย บัดเทื่ออยากเอาไปกิน กินแบบปิ้งนะครับ กินแบบปิ้ง และอีกครึ่งหนึ่งก็สิเฮ็ดก้อยครับ ก้อยแซ่บๆ ครับผม นี่นะครับ ย่างครับ ย่างก้อย อีกครึ่งหนึ่งก็กินแบบปิ้งเนาะครับเนาะ นัวๆ ครับ นัวๆ ครับ เวลาย่างไปเรื่อยๆ มันก็สิเหลืองแบบนี้แหละครับผม เหลืองน่ากินครับ เหลืองน่ากินมาก นี่นะครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ กินกับก้อยหนู สุดยอดครับวันนี้ อาหารครับ อาหารพื้นบ้านครับ นี่ครับ สุกแล้วก็สับครับ อันนี้สิสับแล้วครับ เอาไว้เครื่องหางเนาะครับ เครื่องหางเอาไว้กินแบบย่าง ครับ อันนี้เอาไว้กินแบบย่างครับ จิ้มแจ่ว อันนี้สับนะครับ อันนี้ สับให้ละเอียดครับ แล้วก็เอาใส่หม้อได้เลยครับบาดนี้ ใส่หม้อได้เลยครับ สิคนนะบาดนี้ สิปรุงรสเด้อครับ ใส่พริก ใส่หัวหอม ใส่หลายๆ อย่างครับ ใส่ส้ม ใส่หยังครับ แล้วก็คนแซ่บๆ ครับบาดนี้ เครื่องปรุงใส่พร้อมหมดแล้วครับ เหลือแต่บีบมะนาวใส่ครับ บีบมะนาวใส่นะครับ อาหารพื้นบ้านเฮาในนี่เนาะครับเนาะ นะครับ ถ้าก้อยเบิด ก้อยเบิดนี่มันสิกินบ่เบิดครับ มันหลายครับ ก้อยพอดีได้กินเนาะครับเนาะ แซ่บๆ น้ำปลาจักหน่อยครับ แล้วล่ะครับบัดนี้ ตักใส่จานครับบัดนี้ สุดยอดครับ เอาพริกวางจักหน่อยเนาะครับเนาะ หอมแดงจักหน่อย สุดยอดครับ กินข้าวนำกันเด้อครับเพื่อนๆ ครับ เมนูมื้อนี้ครับ สุดยอดครับผม เมนูบ้านๆ เฮาเนาะครับเนาะ นี่แหละครับผมเพื่อนๆ กับข้าวมื้อนี้ครับ ก็มีน้ำจิ้ม มีปิ้งหนูเนาะครับเนาะ แล้วก็มีผักครับ มีพริก กับข้าวมื้อนี้ก็มีแบบนี้แหละครับ อาหารพื้นบ้านเฮาเนาะครับเนาะ กินข้าวนำกันครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะครับผม สวัสดีครับ